โอเคไหมครับก็ต่อจากเมื่อวานนะครับเมื่อวานพอดีที่สัมภาษณ์ไปยัมีคร้างการไปเยี่ยมชมบริษัทเวอร์ซาเชอีกอันหนึ่งตอนเย็นนะครับเป็นบริษัทแฟชั่นระดับโลกซึ่งเราสร้างวันดีอยู่แล้วนะครับเขาก็มีร้านค้าที่เมืองไทยแล้วก็ยอดขายก็ดีแล้วก็ประเทศไทยเป็นประเทศหมายหลักของเขาแล้วก็ทํายอดขายได้ดีมาก ที่น่าสนใจคือเขาทำไลฟ์สไตล์เป็นแบ,บ,แบ,บรนด์ไลฟ์สไตล์นะครับเขายุาตัวอย่างเช่น Taylor Swift มาคอนเสิร์ตเนี่ยเขาเป็นคนเดรสเทเลอร์สวิฟทั้งหมดเพราะฉะนั้นเราก็ผมก็พูดถึงแผนระยะยาวให้เขาเลยว่าในปีต่อๆมาเราจะมีกิจกรรมอะไรบ้างที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวเมื่อเป็นเรื่องของการที่เราหวังว่าเรื่องของ Formula ่า1เรื่องของคอนเสิร์ต Formula E เรื่องของมิชลินเพราะนั้นเนี่ยเรื่องของไลฟ์สไตล์มันสามารถไปได้กับแฟชั่นเพราะนั้นเองเขาก็จะพยายามที่จะไปคิดว่าเขาจะมาเป็นส่วนหนึ่งของ การที่จะทำนิทรรศการเหล่านี้ได้หรือเปล่าเพื่อบรกระุ้นยอดขายเขาแล้วก็เสริมพวกเฟ e b o o k ต่างๆของเราเพื่อให้มันไปได้ถึงจุดที่มันควรจะเป็นท่าทางก็เขาก็ตื่นเต้นมากเพราะว่าเขาไม่เคยทราบเลยว่าประเทศไทยมีแผนที่จะบูมเรื่องก,การท่องเที่ยวมากขนาดนี้เพราะฉะนั้นเขาก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งของการจเจริญเติบโตของเรื่องของเศรษฐกิจไทยด้วยนะครับก็เป็นเรื่องน่ายินดีวันนี้ก็มา2โรงงานโรงงานทําชีสกับโรงงานแปรรูปทําพวกแฮมสลามี่ต่างๆที่ เขตเมืองพาม่านะครับนอกมิลานสักชั่วโมงครึ่งก็นงรถมาแล้วก็สิ่งที่เราจับต้องได้ตรงนี้ก็คือว่าเป็นที่สร้างมาดีอยู่แล้วว่าจะเป็นชีสหรือว่าพวกแฮมนะครับหรือสลามี่ต่างๆเนี่ยเป็นสินค้าที่มีมาเป็นพันๆปีแล้วนะครับเราอิตาลีเ,เป็นประเทศที่มีชื่อเสียงในการส่งออกที่สาคัญมากก็คือการรักษามาตรฐานของการผลิตทําให้จากการเลี้ยงวัวหรือเลี้ยงสุก,กรเนี่ยเราสามารถแปรรูปเป็นแฮม เป็นเป็นสลามี่ได้เนี่ยสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มให้ได้มากไม่ใช่แค่แปลรูปและสร้างมูลค่าเพิ่มอีกเพราะเป็นอิตาเลียนโปรดักต์ซึ่งมีมาตรฐานในการควบคุมการผลิตทุกๆขั้นตอนสามารถยกระดับราคาขึ้นไปได้อีกเลเวลหนึ่งเลยทำให,ทำให้ทำให้เกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ต่างๆของเขาเนี่ไม่ว่าเป็นหรือว่าผู้เลี้ยงวัวที่เอานมมาทําเป็นชีสเนี่ยสามารถได้มีรายได้ที่สูงขึ้นอย่างโหมาร์นะครับทางราชการเองไม่ว่าจะเป็นที่หน่วยงานที่มาต้องมาให้การรับรอง ก็เข้ามาตรวจอย่างสม่ําเสมอถ้าอะไรไม่ได้มาตรฐานเขาก็จะไม่เซอร์ติฟายให้ไม่เซอร์ติฟายก็ขายไม่ได้หรือต้องขายเป็น second g r a ดโ product ไปอันนี้ถือว่าเป็นจุดแข็งของประเทศอิตาลีที่เขาสามารถทําได้นะครับก็เป็นที่รู้กันอยู่ว่าไม่ว่าจะเป็นสินค้าพืชเมืองนั่งเดิมเนี่ยการใช้เทคโนโลยีที่มันเป็นส่วนเกี่ยวข้องได้เนี่ยเขาสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มให้ได้และสามารถทำให้มีมาร์จิ้นในการทางเไรเนี่ยสูงขึ้นเพราะไม่ต้องพึ่งแรงงานมากขนาดนั้นนะครับก็เป็นผมถือว่าอันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เราต้องทำการบ เพราะว่าเราเองเราก็อยากให้เกษตรกรไทยหรือว่าผู้ที่ไม่าจะเป็นผู้พูดผ,ผู้เลี้ยงวัวหรือว่าเลี้ยงสัตว์ต่างๆเนี่ยม,มีรายได้ที่สูงขึ้นมากๆตัวนี้เป็นเรื่องที่สําคัญนะครับสิ่งเราสามารถอพุลายได้ก็ต้องมาคิดว่าแทนที่จะขายวัวอย่างเดียวเราก็แปลรูปนะครับหรือจะหรือจะมาชหละก่อนแล้วก็ส่งออกหรือชํหละแล้วก็แปลรูปอีกต่างหากนะครับก็ต้องมาดูว่าอะไรที่เราสามารถเรียนรู้ได้ไม่เป็นเรื่องของการทําแคบหมูเนื้อเค็มหรือว่าไส้อัวหรือว่ากุนเชียงซึ่งก็มีความะไม้คล้ายคลึงกับซาลามี่เหมือนกัน แต่เรื่องพวกนี้มันไม่ได้ทำทำได้ทันทีเพราะอิตาลีนี่เราก็สร้างมาดีอยู่เขามีปอดสารในการทำเรื่องพวกนี้มานานมากแล้วนะครับแล้วก็ทําให้ประเทศก็มีชื่อเสียงทางด้านนี้อย่างมโหรารน,นะครับก็เป็น key learning point ที่เราจะเอากลับไปแล้วก็ไปคิดกันอยู่กับ,ก,บกับกระทรวงเกษตรว่าสามารถช่วยเหลือพี่น้องได้อย่างไรบ้าง